หากกหมอกกกไม้มาปลูกนะครับเฮ็ดโคกหนองนานะครับบ่แม่นเฮ็ดอั่นบ้านสวนนะครับเฮ็ดบ้านสวน หาไม้พะยูงประดู่นี่แหละมาปลูก แล้วก็มะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมนะครับ พอช่วงนี้ยังยากเวียกอยู่เหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิ่งติล่ะตากแดดหน้าแลปี้ๆอยู่ <laughs> โอ้นี่แหละนะครับ ชีวิตชาวนาเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ พี่ถาปณีสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอ้ขากล้องอันไอ้ตัวหนีบตัวหนีบไอ้หนีบกล้องหนีบโทรศัพท์น่ะมันเสีย อันพี่ถาปณีผมก็เลยถือถือเอา <laughs> ขอบคุณครับพี่ถาปณีสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ พี่ถาปณีแตงช้าง สวัสดีค่ะจากพี่ถาปณีนะครับผมถาปณี <coughs> แล้วเจียนตั้งรักใหม่อยู่อันพี่ถาปณีว่าบ้านนี้สิสิเร่งเอานะครับลงคลิปนำแน่อันนี้แน่นะไล่ไล่สดเอาเนาะพี่น้องขึ้นเวทีเอา ไม่อยากเวียกที่ละอั่นพี่น้องเอ้ยยังครับส่วนนี้ก็พากันขึ้นแซวแซวเนาะพี่น้องเนาะครับทั้งคนใหม่ทั้งคนเก่านะครับผมขึ้นกันสนั่นหวั่นไหวคุณถาปณีดีครับ จากอาจารย์แตงช้างนะครับ สาววีโอสวัสดีค่ะจากพี่ถาปณีครับผมถาปณีครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม ที่แวะมาส่งกำลังใจนะครับเนาะนี่ก็โดนเติบได้พี่น้องสามเดือนสี่เดือนเนาะยังย่างเกือบห้าเดือนน่ะตั้งแต่ตั้งแต่หลังปีใหม่มานะเงียบจัดเลยนะครับ ผมบ่ค่อยได้ขึ้นหานเวทีปานใดนะครับ โดนเติบแล้ว เสี่ยวันทำไมไม่มีตัวเอสขาอ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้ผมยังไม่ผ่านเลยบ้านบ้านรองผมน่ะ ตัวบ้านใหญ่ผมผมผ่าน ผมผ่านแล้ว ผ่านตั้งนานแล้ว ผ่านก่อนก่อนปีใหม่อยู่ ตัวนี้ผมยังไม่ผ่านเลยพี่ถาปณี หลักกิโลได้เท่าไหร่สองร้อยกว่า <laughs> สามร้อยกว่า <laughs> เพราะว่าติดภารกิจไงพี่ มันเลยไม่ได้ขึ้นเวทีแล้วก็คลิปก็ไม่ค่อยลงนะครับ อืม ยังอยากเวียกอยากงานอยู่นะครับผม แต่ผมก็ เวลาเวลาผมว่างผมก็จะไปหาบ้านเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับก็บ่หลายไปก็บ่หลายบ้านปานใดอั่นพี่น้อง เพราะว่าเรามันคาเวียกคางานเมื่อยลางเทื่อก็หลับไปเลย ช่วงนี้ก็ยังทำเถียงนาอยู่นะครับบ่แม่นเถียงนาดอกบ้านเป็นทำเป็นบ้านสวนนะครับผม เป็นบ้านสวน จอดนะคะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ถาปณีครับผม ขอบคุณมากมายครับผม ผมว่าหนึ่งสิบ่มีผู้ใดมาเห็นผมเด้เพราะว่าผมก็ขึ้นทับเวลาเขาเจ้านำนะครับ ผมก็ขึ้นทับเวลาเขาบ้างเนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่ ขอบคุณอาจารย์แตงช่าง ขอบคุณ น้องสาววีโอ แล้วก็ พี่ถาปณีนะครับเนาะ สวัสดีขอบคุณนะครับห้าล้านดวงตานะครับผม ที่ แวะมาส่งกำลังใจให้กันนะครับผมถามไถ่กันนะพี่น้อง ถ้าบ่ถามไถ่กันมันสิมันสิลืมสิอันนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะ พี่ๆน้องๆสิบ่ฮู้นะครับเนาะเปิดค่าการมองเห็นนำนะครับ เปิดค่าการมองเห็นเราด้วยเนาะ พี่ถาปณีสวัสดีค่ะจากน้องสาววีโอยุสองนะครับผม ว่าไงเนาะน้องสาววีโอ เป็นยังไงเนาะ สำบายดีบ่น้อง สำบายดีไหมเอ่ย ตาโตโตให้กุหลาบกุหลาบกุหลาบ นางยิ้มแช่มๆนะครับผม สู้ๆครับผมขอบคุณหลายๆน้องสาววีโอติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์มานะครับ ติ๊กเกอร์มาให้รัวๆเลยนะครับผม ขอบคุณมากมายครับผม นี่ สวัสดีครับแม่น้องเรนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้ บ่ได้ขึ้นฮ้านหลายอันขา ขากล้องขาไลฟ์สดก็บ่เห็นพี่น้อง <laughs> หาบ่เห็นถือเอาถือรถถืออั่นโทรศัพท์เอานะครับ <laughs> น้องผ่านแล้วค่ะกำลังรอพินอ๋อขอให้ได้พินไวๆเด้อน้องสาววีโอนะครับผม ไปตั้งแต่พู้นเนาะเออ